เสียงดิ เนาะเปิดแล้ว ไม่ได้ยินเสียง หืมก็ยังไม่ อืม ยังไม่มีใครพูดอะไรเลย ปิดไมค์ ขยับไปละ เกิดจากอยากเขียนเหรอ เป็นที่
สวัสดีทุกคน ได้ยินไหมครับ
เฮ้ยคุณสติ๊ก
ได้ยินครับ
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 ได้ยินแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
โอเค ไม่ได้เจอกันนาน
ว้าวในที่สุดก็มีกระดานให้เขียนเล่นแล้ว
ปิดเขียนละ เขียนเล่นกันเยอะ เขียนไม่ได้แล้ว ใช่หรือไม่ ไหนลองเขียนสิ
ไม่ได้ละครับ
โอเค โอเค อ่ะ ตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ เหมือนเดิมเราจะรอประมาณห้านาทีนะครับ สัก แปดโมงสามห้าเราจะเริ่ม นะ
เข้ามากี่คนแล้ววะดูยัง หรือเออใช่ใช่ เข้ามาจาก การคูณมีตัวคูณหนึ่ง ไม่ฟังตัวเรื่อย
This
อันนี้คืออะไร โนหรือเปล่า
This meeting is being recorded.
ต้องอยู่ตรงนี้ แล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็น กระดานมองเห็นชัดเจนปกตินะ
ค่ะ ปกติค่ะ
โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณสามสิบห้าคน
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 ครับ
สวัสดีค่ะครู
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็ได้นะครับ วันนี้ ขึ้นบทที่สาม นะ พร้อมนะครับ ทุกคนพร้อมไหม
ไม่มี
พร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ทุกคน ดูไม่สดชื่นนะ ยังเช้าอยู่นะ
พร้อมค่ะ
โอเค
ค่ะ
เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวครูปิดไมค์ทุกคนก่อน แล้วเดี๋ยวถึงตอนที่ให้ตอบพร้อมกันค่อยเปิดมาตอบนะ อ่ะ โอเคนะครับ วันนี้เราจะขึ้น บทที่สามนะ ก็คือบทการคูณนั่นเองนะครับ เมื่อวานเราจบบวกลบไปแล้ว โดยการสร้างโจทย์ปัญหานะครับ คลิปคุณครูอมรินทร์นะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณนนทภักดิ์นะครับ เป็นการคูณ เริ่มด้วยการคูณที่มีตัวคูณหนึ่งหลักก่อน นะ ตัวคูณก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังของการคูณนั่นเอง เราจะมาเริ่มที่หลักเดียวก่อนนะครับ อ่ะ เริ่มที่ตัวอย่างนะ เรื่องแรกนี่ไม่ยากนะครับ วันนี้ การคูณน่าจะเรียนกันมาแล้วนะ เป็น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง คูณกับ สี่ เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ อ่ะ วิธีการเราก็จะตั้งนะครับ ตั้งคูณ เนาะ วิธีทำ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง คูณกับ สี่ ตั้งเหมือนเราตั้งการคูณธรรมดาที่เคยเรียนมาเลยนะ อ่ะ วิธีการของมันก็คือ ให้เราเอาตัวคูณ ตัวคูณในที่นี้คือเลขสี่นะครับ เลขสี่จะต้องไปคูณกับทุกตัว เริ่มจากหลักหน่วยก่อน อ่ะ มา เตรียมตัวเปิดใหม่ สี่ คูณสอง หลักหน่วยได้เท่าไหร่
แปด
สี่สองแปดเนาะ
แปด
อ่ะ พอคูณหลักหน่วยเสร็จ ก็ ไปคูณหลักต่อไปหลักสิบ สี่คูณศูนย์เป็น
ศูนย์ค่ะ
นะครับ
ศูนย์
ต่อไป สี่ก็คูณหลักร้อย สี่หนึ่งเป็น
สี่
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
คูณหลักร้อยเสร็จก็ไปคูณหลักพัน สี่หนึ่งเหมือนกันเป็น
สี่
เป็นสี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายสี่ก็จะไปคูณหลักหมื่น สี่สองเป็น
แปด
แปด เออ เพราะฉะนั้น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองคูณสี่ก็จะเท่ากับ ตอบ เออ
แปดล้านสี่
แปดหมื่น สี่พัน
สี่ร้อยแปด
สี่ร้อย
ร้อยแปด
แปด โอเค ได้ไหมการคูณมีใครงงบ้างถามเลยนะครับ วันนี้เราเจอกันแป๊บเดียวเพราะว่าคูณหลักเดียวเดี๋ยวน่าจะได้แหละเพราะว่าเคยเรียนแล้ว ใคร ท่องสูตรคูณไม่ได้ ถึงแม่ไหนมีไหมยอมรับมา ใครยังท่องแม่ไหนไม่ได้
หนูท่อง
ไม่ได้ เออ แอบแอบยิ้มกันท่องสูตรคูณไปฝึกท่องสูตรคูณแล้วลูกเอาถึงแม่สิบสองนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ไปอีกตลอดชีวิตนะ เอออ่าต่อไปตัวอย่างที่สอง สามเจ็ด ห้าเก้าสี่
ตัวอย่าง
คูณ หก อ่าแม่หกแล้ว เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ เหมือนเดิมเราก็ตั้งวิธีทำนะครับ ทำเป็นแนวตั้งนะ
ค่ะ
สามเจ็ดอ้าวลืมลูกน้ำ
ค่ะ
สามเจ็ดห้า เก้าสี่ คูณกับหก โอเคนะ อ่ะ เหมือนเดิม หกก็ต้องไป คูณกับทุกตัวนะครับ เปลี่ยนสีแป๊บ อ่ะ หกที่เป็นตัวคูณก็ต้องไปคูณกับทุกตัวนะครับอ่ะตัวแรกหลักหน่วยคือสี่ หกคูณสี่
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่แปด
ยี่สิบสี่ครับ
หกสี่ยี่สิบสี่นะครับ
ยี่สิบสี่ครับ
ถ้ามันเกินสิบเราใส่สี่ทด
ยี่สิบสี่ค่ะ
สี่
สอง
สอง
ครับ
สองค่ะ
ทันนะ ถ้าเกินสิบเราก็ทดเหมือนกันบวกนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นยี่สิบสี่เนาะเราก็ใส่สี่แล้วทดด้วยสองนะครับ ต่อไป หกก็จะไปคูณกับหลักสิบ
ค่ะ
หกคูณเก้าได้เท่าไหร่
ห้าสิบสี่ครับ
ห้าห้าสิบสี่ค่ะ
หกเก้าห้าสิบสี่ทดอีกสองก็คือบวกไปอีกสองห้าสี่บวกสองเป็น
ห้าสิบหก ห้าสิบหก
ห้า
ห้าสิบหกค่ะ
ห้าสิบหก นะครับ
ห้าสิบหก
ก็ใส่หก ทดห้า
ห้าสิบ ห้า
ทันไหม
สี่
ทันนะ
ครับ
บางคนชอบเอาทดมาบวกก่อนค่อยคูณผิดนะครับต้องคูณก่อนค่อยทดนะ เออ อ่ะต่อไป หลักร้อยหกคูณห้า
หกห้า
สามสิบค่ะ
หกห้าสามสิบ
สิบ
สามสิบ
สามสิบทดอีกห้าเป็นสามสิบเท่าไหร่
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบ
สามสิบห้า
ห้า
นะครับก็ใส่ห้าทดสาม
สิบห้า โทษสามครับ
โอเค ต่อไปหกก็จะคูณกับหลักพันหกเจ็ด
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองครับ
สอง
หกเจ็ดสี่สิบสองทดอีกสามสี่
สองค่ะ
สี่สิบสองค่ะ
สองบวกสาม
สี่สิบ
ห้าค่ะ
เป็น
ห้าค่ะ
สี่สิบห้า
ห้า ค่ะ
โอเค
ห้า
ก็ใส่ห้าทด สี่
ทดสามทด
สี่
ครับ
สี่
สี่สิบห้าใส่ห้าทดสี่แล้วก็หกคูณกับหลักหมื่น หกสาม
สิบแปด
ทดสาม สิบแปดค่ะ
สิบแปดทดอีกสี่เป็น สิบแปดบวกอีกสี่
แปดสิบเก้า
ยี่สิบสอง
ยี่สิบ ยี่
สอง
ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองนะครับ
ยี่สิบสองค่ะ
อันนี้มันไม่มีให้ทดแล้วเนาะก็ใส่เลยยี่สิบสองเพราะฉะนั้น
สอง
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสี่คูณหก ตอบ สองแสน
สอง แสน
สองแสน
สองหมื่น
สองหมื่น
ห้าร้อยหกสิบ
ห้าร้อยหก
หกสิบสี่โอเค นี่เนื้อหาวันนี้มีแค่นี้เอง คุณครูให้ดูสองแบบนะครับ แบบแรกคือแบบไม่ต้องทด ไม่ต้องทดก็สามารถใส่ได้เลยเนาะ คูณทีละหลักนะครับ แล้วก็แบบที่สองคือแบบที่มีทดด้วย
ค่ะ
ถ้าเกินสิบเราก็ทดนะครับ
ค่ะ
มีใครสงสัยตรงไหนไหม
ค่ะ
วันนี้แค่นี้แหละ
ไม่ค่ะ
เออ
ไม่มีครับ
มีไหมมีไหม
มีค่ะ
อ่ะ
ไม่มีค่ะ
การบ้าน
ไม่มีค่ะ
การบ้านอย่างแรกก่อนเลยให้ทุกคน ท่องสูตรคูณให้ได้นะครับ ใครยังท่องไม่ได้ก็ แอบดูสมุดได้ แต่ว่าอยากท่องอยากให้ท่องให้ได้นะ โอเคไหมใครที่ยังท่องไม่ได้นะครับ
ผมต้องได้ตั้งแต่ป สองแล้วครับผม
เออ
ค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้ไปจัดการตัวเองมานะ
จะท่องได้ ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
อ่ะ การบ้าน เปิดเอาวันนี้ให้ทำในแบบฝึกหัด จะได้ไม่ต้องเขียนลงสมุดนะครับ เปิดหน้า สี่สิบสี่ แบบฝึกหัดใครอยู่ใกล้ๆ เปิดหน้า สี่สิบสี่
เออ สี่
การบ้าน เจอไหม แบบ ฝึกหัด หน้า สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ใช้การคูณเปล่า
เจอแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ใช่เนาะ มีทั้งหมดหกข้อนะครับ ทำแค่หกข้อนะ โอเคไหม
ครับ
หรือว่าจะเอาอีกหน้าด้วย
โอเคครับ
ไม่
เอาอีกหน้าด้วยค่ะ
มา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 
<laughs> อ่ะ
โอ้
เอาเป็นว่า ทุกคนต้องทำหน้า สี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากทำหน้า สี่สิบห้า ด้วยก็ไม่ว่ากัน โอเคไหม
โอเค
โอเคนะ อ่ะ วันนี้ประมาณนี้ ใครมีอะไรสงสัย อีกหรือไม่ ใครที่
ไม่มี
ฟังไม่ทันก็เดี๋ยวดูรอดูย้อนหลังเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆดูได้นะ บางคนอาจจะช้าไม่เป็นไรนะครับ โอเค วันนี้โอ้โห เจอกันรวดเร็ว จากกันรวดเร็วประมาณ สิบ นาที ครับ พรุ่งนี้
ค่ะ
เจอกันเหมือนเดิม เวลาเดิม แปดโมงครึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดี
โอเค ไป
ครูไม่ใช่สิบนาที
โชคดีทุกคน เออ ประมาณประมาณสิบ
สวั
นาที
ดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวอะไรของผมเนี่ย